ยำผัวกระเทยจ้า ช่วย support ยำร้านนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ยำร้านนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ยำร้านนี้หน่อยได้ไหมคะ concept ร้านใช่ไหมคะยำแซบยำปูปลาร้ายำอาหารทะเลรวมอาหารทะเลที่เรียกว่าสดจริงๆน้ำยำเนี่ยเราจะปรุงชามต่อชามเมนูที่แบบนำเสนอแล้วยำไข่ปลาริวกิวยำรวมไข่นะคะเนี่ยก็คือจะเป็นรวมทุกไข่เลยยกเว้นไข่พ่อค้านะคะสุดท้ายก็เป็นยำรวมผัวกระเทยซึ่งคุ้มมาก สวัสดีค่ะอาร์ตี้จาก Powerpuff Gay ค่ะหรืออาร์ตี้มิวนะคะเจ้าของร้านยำผัวกระเทยค่ะ <laughs> คือร้านนี้ค่ะเกิดขึ้นมาเพราะว่า มีผัวค่ะแล้วก็เลยอยากอวดผัวอยากให้โลกรู้ว่าผัวตัวเองเป็นคนแบบทำยำอร่อยซึ่งเอาจริงนี่เซอร์ไพรส์มากนะคือตอนที่คบกันแรกๆไม่คิดว่านางจะมี skill ด้านนี้คุยไปคุยมาปุ๊บอ้าวเขาเคยเปิดร้านส้มตำร้านยำที่หัวหินตัวแฟนเองเนี่ยเป็นผู้ช่วยเชฟได้ทำงานร่วมกับเชฟเก่งๆหลายท่านแฟนเรามี skill ด้านนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะมาเปิดอีกรอบหนึ่งไหมแล้วก็ให้เขาเป็นคนแบบว่าเป็นพ่อครัวในการแบบทำอาหารส่วนเราก็มีหน้าที่เป็นพริตตี้สาวเพื่อ PR ร้านยำความสุขของเราไม่มีอะไรค่ะอยากแต่งหญิงนะคะ เมื่อวาน เราเล่นเกิดมาได้เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะคะแต่ว่าด้วยความที่พี่เศรษฐกิจเนาะเราวิ่งตามอีเวนต์แบบนี้น่าจะ work กว่าแล้วก็รู้สึกว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักยำผัวกระเทยเท่าไหร่เราต้องเป็นคนที่แบบไปหาลูกค้าตามที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยวัตถุดิบจะ บอกว่าเลือกเองจริงๆไปเดินตลาดโอ๊ยเยอะมากสดจริงๆของสดของเราอะพยายามวันต่อวันไม่ให้ค้างน้ำยำเนี่ยเราจะปรุงชามต่อชามเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็เค็มตบท้ายคือสุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องครบรสมันต้อง3รสอันนี้เราไม่ได้แบบพูดเองเนาะคือเราถามคนอื่นว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง เมนูที่แบบนำเสนอแล้วก็เมนูที่ออกบ่อยมากๆก็คือ ยำไข่ปลาริวกิวยำไข่ปลาริวกิวจ้าซึ่งพริกเราเนี่ยเป็นพริกสดนะคะปั่นใหม่ทุกวันค่ะส่วนไม่สดดูสิ เมล็ดยังอยู่เลย เกียร์ไหมลูกเกียร์ไหมเกียร์ไหมลูกฮะเกียร์ไหมวิธีทำให้เอาไหมหรือบอกไปสิเป็น signature แล้วก็คนชมมะม่วงซึ่งเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนางเราเลยนะพูดว่ามือมะม่วงดีมากมันเปรี้ยวกำลังดีแล้วมันกรอบอะไรเงี้ยยำไข่ปลาริวกิวนะคะราคา200 บาทค่ะจริงๆนี่เป็นเสียค่าเชียร์ ยำรวมไข่นะคะเนี่ยก็คือจะเป็นรวมทุกไข่เลยยกเว้นไข่พ่อค้านะคะเซตเล็ก300 บาทค่ะแล้วก็เซตใหญ่500 บาทค่ะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นยำรวมผัวกระเทยซึ่งจะรวมทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่างของร้านนี้เป็น feel แบบเหมือนกะละมังหนึ่งอ่ะทานได้ประมาณ 3-4 คนในราคาที่เป็นกันเองมากๆก็คือ700 บาทคุ้มมากลูกค้าได้กินคุ้มค่าคุ้มราคากับที่เสียไปในราคา700 บาทนะคะ ตักไปก็น้ำลายไหลไป ช่วย support ยำร้านนี้หน่อยได้ไหมคะช่วย support ยำร้านนี้หน่อยได้ไหมคะช่วย support ยำร้านนี้หน่อยได้ไหมคะนี่สับรอบเลิศ ดีใจที่แบบหลายๆคนน่ะได้ทานยำผัวกระเทยแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำใหม่ขอบคุณจริงๆเพราะว่าเราตาม feedback อยู่เรื่อยๆว่าพูดตรงได้เลยนะไม่ต้องอวยอยากรู้ feedback เพื่อเอามาปรับปรุงแต่ส่วนมากที่จะได้ยินบ่อยๆก็คือได้กำไรปะถามจริงมันเยอะมากมึงเยอะไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอากำไรจากไหนอะไรเงี้ย ฝากยำผัวกระเทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะรับรองว่าจะเป็นการกินยำที่รู้สึกประทับใจแล้วก็ติดใจแน่นอนค่ะตอนนี้ยังไม่มีหน้าร้านนะคะแต่ว่าทุกคนสามารถติดตามอีเวนต์ต่างๆที่เราจะต้องไปในอนาคตต่อไปได้ที่เพจยำผัวกระเทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่ที่งานเชิญยิ้มเชิญอร่อยก่อนบ่ายคลายเครียดค่ะที่เซ็นทรัลชลบุรีนะคะขายตั้งแต่วันที่ 13 มีนาถึงวันที่ 19 มีนานะคะสำหรับอีเวนต์หน้านะคะอีเวนต์หน้าที่ระยองเซ็นทรัลระยองนะคะ 1-2 เมษายนนี้นะคะห้ามพลาดค่ะเจอกันเลยชุดใหญ่กว่านี้แน่นอนค่ะ <laughs>